แพรวพราวเผยแล้ว สาเหตุที่ยังไม่คืนโฉนด ไม่ได้อยากกอดยึดครองไว้ ล่าสุดค่ะพี่น้อง ทางแพรวพราวเผยทำไมยังไม่คืนโฉนดที่ดินให้กับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โดยระบุว่าขอชี้แจงในประเด็นเรื่องเอกสารโฉนดนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา จนคนในสังคมเกิดการโต้แย้งกันไปมาของทั้งสองฝ่ายหลังจากไปฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดยโสธรเรียบร้อยแล้ว ได้ดำเนินการขนย้ายข้าวของออกจากพื้นที่ทันที โดยไม่ได้รีรอแต่อย่างใด ซึ่งศาลได้กำหนดระยะเวลาไว้ภายใน สามสิบ วัน ในช่วงเวลาดังกล่าว ต้องจัดการขนย้ายของและเพิ่งเดินทางกลับมาถึงบ้านที่รังสิตเลยยังไม่ได้จัดการเอกสารใดๆ ประกอบกับมีภาระงานคอนเสิร์ต จึงยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องเอกสารอย่างครบถ้วนในทันที ถ้าจะจัดส่งไปรษณีย์ก็กลัวจะไม่เหมาะสมหรือตกหล่นหาย ขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะเก็บกอดหรือยึดถือเอกสารโฉนดไว้ และไม่มีประโยชน์ใดที่จะต้องทำเช่นนั้น ทั้งนี้จะดำเนินการให้ถูกต้องและเรียบร้อยโดยเร็ว นั่นล่ะค่ะพี่น้อง เป็นคำบอกเล่าจากแพรวพราว ซึ่งชาวเน็ต เอฟ ซี ต่างเอาคอมเมนต์นะคะ ของชาวเน็ตบอกว่าเป็นโจทก์แล้วแพ้จำเลยก็ต้องยอมแหละ ฟ้องเองแพ้เองสู้ต่อก็แพ้อีกอยู่ดีนั่นแหละ แล้วโฉนดไม่ให้คืนเขาไปละคะ ถือไว้ทำไม ถ้าเป็นเราคืนตั้งแต่วันที่ศาลตัดสินแล้ว แล้วก็มีชาวเน็ตมาตอบคอมเมนต์นี่อีกบอกว่าโฉนดคืนตั้งแต่วันที่ศาลตัดสินแล้วจ้า คอมเมนต์นะคะ จากชาวเน็ตก็บอกว่าสรุปแล้วใครพูดจริงใครพูดไม่จริง แบบนี้มันจะจบยังไง ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ใครแต่เห็นศาสตร์กันไปศาสตร์กันมาไม่จบสักที ไม่ได้เดือดแทนนะคะ พูดแบบความเป็นจริง ภาพรวมค่ะ ศาสตร์กันไปศาสตร์กันมาเคลียร์กันให้มันจบๆ ต่างคนต่างอยู่ทำมาหากินต่อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารู้ได้ยังไงเขาไม่คืน คือเดือดร้อนแทนเป็นแค่ เอฟ ซี ถ้าไม่รู้จักหยังกะอยู่ซื่อๆ อย่าปากเขาสิว่าเด้อ นั่นล่ะค่ะพี่น้องสรุปนะคะ ที่ชาวเน็ตออกมาตอบนะคะว่าโฉนดคืนตั้งแต่วันที่ศาลตัดสินแล้วจ้า สรุปนะคะว่ายังบ่ได้คืนโฉนดเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลก็ฮู้แล้วค่ะ ว่าทางแพรวพราวเปิดเผยแล้วว่ายังบ่ได้คืนโฉนด เพราะว่าเพิ่นก็ยังขนของยังบ่แล้ว อีกอย่างหนึ่งเพิ่นติดงานคอนเสิร์ตก็ยังบ่ได้ดำเนินการในเรื่องของเอกสารอย่างครบถ้วนในทันที มาฟังคอมเมนต์ของชาวเน็ตค่ะ บอกว่าคนมันขึ้นกับนิสัยที่เห็นแก่ตัวได้มากกว่า ทั้งเสียดายและเสียใจเลยยังไม่คิดจะให้มากกว่า คนเราถ้าจะให้จริงๆ แค่ในใจไม่คิดอะไร แล้วยื้อเพื่อขอความเมตตา ไม่ก็คนรอบข้างคอยยุให้ถึงวันนั้นก่อน มันเป็นสันดานเจตนาที่แอบแฝงของสันดานที่เห็นแก่ตัว มากกว่าเป็นข้ออ้างที่คนแพ้ย่อมรับไม่ได้อ้างสารพัดเหตุผล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า เว้าให้ตรงกันเด้อกับทีมงานในสาว คิดคิดก่อนเว้าเด้อ ปรึกษาทีมงานก่อนสรุปคือจังไดน้อ ป้าว่าคืนแล้ว หลานว่ายังบ่คืนนะคะ ไหนป้าแจ๋วบอกว่าคืนแล้วว่าสั่นค่ะ สรุปแล้วคืนหรือยังบ่คืนว่าสั่นเพิ่นว่านะคะเนาะ ก็คือทางแพรวพราวออกมาเปิดเผยแล้วเด้อค่ะเด้อ สรุปต้องฟังจากแพรวพราวค่ะว่าโฉนดที่ดินยังไม่ได้คืนให้บอสบิ๊กจ้า บางคนบอกว่าโอ้ยจะเมนตัวเป็นคัก ยุ่งยากหลายบ่มีเวลาคัก ดิวงานเพิ่นคักแน่โอ้ยเพิ่นว่า ค่าเฮ็ดกับเขาวจุดๆๆเลยบ่ว่างหาเอกสารว่าซั่นเพิ่นว่า ไม่ได้อยากกอดไว้ ไม่ได้อยากยึดครอง คำถามคือแล้วเอาไปทำไมก่อนว่าซั่นนี่คือคำถามของชาวเน็ต บางคนก็ว่าเอ้า เห็นป้าโพสต์ว่าให้ตั้งแต่ศาลตัดสินแล้วงงเพิ่นว่า ก่อนส่งมอบรับเอกสารต้องเซ็นรับหรือถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานด้วยเป็นการยืนยันที่ชัดเจน ไหนบอกยอมรับการตัดสินใจของคู่นี้เนาะไม่จบไม่สิ้นว่าสันเพิ่นว่านะคะเนาะเรียมจัดเอื้อยกับน้องคือหนังคนละม้วนเนาะบ้านนี้ทางเอื้อยบอกว่าคืนโฉนดที่ดินแล้ว แต่ว่าน้องยังบ่คืนว่าสันค่ะ แค่อ้าปากก็เห็นไปยังลิ้นไก่แล้วเพิ่นว่านางกับพี่สาวชอบกินผลไม้ชนิดหนึ่งเก็บไว้ทำไมเพื่อเพิ่นว่านะคะเนาะโอ้ยสภาพนะคะเนาะอยากได้จนตัวสั่นแล้วจ้าหาเสียงอีกแล้วรออะไรเพิ่นว่านะคะเนาะบางคนก็มีคำถามบอกว่าพี่กับน้องไม่ได้คุยกันเหรอคืนโฉนดก่อนอันดับแรกจ้ะแล้วค่อยไปเก็บของก็ได้เด้อสาวว่าซั่นพี่น้องกันก็ต้องจุดๆๆคือกันแต่ป้าข้างบ้านบอกคืนให้แล้วรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริงเนาะป้าเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชัดเจนแพรวพราวทำถูกต้องแล้วชี้แจงแล้ว เอฟ ซี ให้เวลาแพรวพราวหน่อยย้ายของออกจากบ้านแล้วและมีภาระการงานที่ต้องรับผิดชอบเดี๋ยวแพรวพราวคงให้คนนำโฉนดมาคืนใจเย็นๆนะคะ เอฟ ซี อย่าเพิ่งใจร้อนนี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะ เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ใจร้อนดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นกำลังงงว่าสรุป โฉนดได้คืนหรือยังบ่ได้คืน ทางป้าบอกว่าได้คืนแล้ว แต่ทางแพรวพราวบอกว่ายังบ่มีเวลาคืนให้ ชาวเน็ต เอฟ ซี ก็เลยงงสรุปแล้วสิเชื่อผู้ใดได้น้อเพิ่นว่านะคะเนาะคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนเราของที่ขายไปแล้วก็ต้องเป็นของคนอื่นค่ะ อันที่จริงคือง่ายนิดเดียวถ้าตั้งใจจะคืน เล่นแง่อยู่ได้ทำอะไรชอบให้คนด่าเนาะทำไมเนาะเป็นเราคืนเขาไปแล้วอยากอายเพิ่นว่า เอาเวลาที่เขียนเรียงความยาวๆ ไปค้นหาโฉนดสิ มีเวลาพิมพ์ยาวซะขนาดนั้น พี่สาวว่าอีกอย่างน้องสาวบอกอีกอย่าง สิให้เชื่อผู้ใดน้อเพิ่นว่านะคะเนาะ หลายคนก็บอกว่าซื้อคืนเลยค่ะ เป็นเราเราขอซื้อคืนจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้ว เขาก็คงไม่ว่าอะไรถ้าจะซื้อคืน ดูที่เจตนาค่ะ เอาไปเพื่อว่าสันชาวเน็ตว่า ในเมื่อไม่ใช่ของเรากสิเก็บไว้เฮ็ดหยังคืนเขาไป หรือจะมีข้อต่อรองอะไรอีก คิดในด้านบวกเขาอาจจะอยากเก็บของก่อนแล้วไปโอนคืนก็ได้ว่าสันนี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะ จะแม่นตอบบ่ตรงกันเนาะผู้หนึ่งว่าคืนแต่มือขึ้นศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วอีกคน บอกว่าเสร็จภารกิจแล้วสิคืนพะนะโอ้ยอยากหัวเนาะบ่ได้คุยกันบ่นี่ล่ะค่ะพี่น้องสรุปแล้วนะคะ ทางแพรวพราวเผยแล้วสาเหตุที่ยังไม่คืนโฉนด ไม่ได้อยากกอดไว้ ยึดครองไว้แค่ตอนนี้ติดภารกิจยังคืนไม่ได้ นี่ล่ะค่ะพี่น้องมีความคิดเห็นจังใดสำหรับคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อเข้ามารับชมรับฟังกันได้นะคะเนาะสรุปขนของยังไม่แล้วเสร็จศาลให้ขนของออกภายใน สามสิบ วันเด้อว่าสั่นสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ